ค่ะ เจ๊หมวยนี้พามาเที่ยววัดสวนแก้วนะคะ วัดหลวงพ่อพยอมนะคะ สัมภาษณ์หลวงพ่อไปแล้วแหละ นั่งคุยธรรมะกับหลวงพ่อไปแล้ว แต่ทีนี้จะมาชมผักของหลวงพ่อ
อันนี้เก็บจากสวนสดๆตอนเช้า
นี่มาดูค่ะ มาดูค่ะ อันนี้ผักอะไรคะ
อันนี้ผักขมค่ะ
โอ้ผักขม นี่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 
จะแกะดูไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าแกะเดี๋ยวไอ้นี่
ปลอดสารพิษ
อันนี้มีลูกมะอึด้วยนะคะ มะอึกมะอึกบักอึกบ้านเฮาเห็นไหม
อืม ตำส้มตำตำน้ำพริก
เออ
อันนี้ก็มีมะเขือส้มเนี่ยดูพริก
โอ้โห ดูปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช
เนี่ย
่
มีแต่ของโปรดหมวยทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่ถ้าตอนเช้าก็พวกผักกูดผักบุ้งคราวนี้รอบบ่ายเราเก็บไม่ได้มันจะเหี่ยว
อ๋อ อันนี้ต้องเก็บเป็นรูอบๆใช่ไหมคะ
ด
ถ่ายของคนด้วย
ใช่ อันนี้ดูสิมะเขือไม่ได้ฉีดยานะเนี่ยปลอดสารพิษทั้งนั้นเลย
ค่ะ อันนี้ขายไหม
อืมขายหมดตรงนั้นเราเก็บรวมเลย
โจไปซื้อได้ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ เราไปเลือกเลยผักเยอะแยะใช่
อันนี้ก็มะเขือมะเขือนี่ก็ปลอดสารพิษหมดใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวตามมา ตามมา เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ใช่
ตามมาค่ะ
ตาม
ขายอยู่ตรงไหนเอ่ยผลไม้ผัก ตรงนั้นเหรอคะ
ด้านนู้นเลยค่ะ
ด้านโน้นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อยากได้ผักค่ะ อยากได้ผักค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ ทางไหนเอ่ย <laughs> ต้องถอดรองเท้าไหมคะป้า ถอดนะคะ ขออนุญาตถอดรองเท้าแป๊บหนึ่งนะคะ มา เราจะไปชมผักบ้านๆ อันนี้ก็ของ อันนี้ อ๋อ ที่ มะม่วงยายกล่ำ มะม่วงยายกล่ำที่ทำคลิปไปกับหลวงพ่อแล้วนะคะตะกี้นี้ คือหวานมาก หลวงพ่อบอกว่าหวานมาก อ๋อ นี่มะนาว ขายยังไงคะมะนาว
กำลังสุกกำลังดี
ไหนคุณป้าคุณป้าคะ
มะม่วง
คุณป้าคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวลูกมะม่วงสวยๆนั่นเลย
โอ้ อันนี้มะม่วงยายกล่ำที่หลวงพ่อโปรดปรานใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ลูกใช่ อร่อยมาก
หลวงพ่อสงสัยจะปลูกรอบสวนเลยมั้งรอบวัดเลยมั้งคะเนี่ย
หลายที่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ของเราด้วยแล้วก็ที่สาขาของเราด้วยนะ
ค่ะ ขายโลเท่าไหร่คะป้ามะม่วง
200ทั้งปี250หรือเปล่าต้องถามคนนั้นเขาเขียนราคาไว้
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ไปเล็กเข้า
แต่ที่สนใจคือหนูสนใจผักบ้านๆอย่างเงี้ย
เอาสิลูกค่ะ
กำเท่าไหร่คะป้าอย่างเงี้ย
10 บาททุกอย่างค่ะ
10 บาททุกอย่างเหรอคะ
ค่ะ
เอางั้นหมวยซื้อเยอะเลยงั้น
เอากี่กรัม
เพราะชอบกินผัก
ดีลูกดี
ชอบกินผักค่ะ อันนี้คือ
จะได้ไม่อ้วน
หมวยจะซื้อผักที่วัดหลวงพ่อนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าปลอดสารพิษแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ใช่ดูป้าดี8 กว่าไม่อ้วนเลย
นี่ดู
ไม่อ้วนเลย
หนอนเจาะเต็ม ไม่ต้องกลัว
ใช่
ปลอดสารพิษทุกอย่าง
อ่าใช่
ผักขมมาหมดเลยค่ะป้าชอบกิน
ค่ะ มีเยอะนะคะผักขม
แล้วก็อันนี้ ค่ะ
ตำลึงก็เยอะค่ะจะเอาอะไรบ้าง
เอาตำลึงมาให้หนูอีก2 กำก็ได้ค่ะ
สองกรัมอ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะคุณป้า
จะลุยมาตั้ง
คุณป้าอยู่วัดนี้นานแล้วยังเอ่ย
3 ปีลูก
3 ปี
แต่น้องๆ10 กว่าปี
ปีนี้คุณป้าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ลองเดาสิคะ เดาสิคะ
เดาไม่ถูกเลยคนทุกวันนี้ไม่แก่
ลองพูดลอง
อายุเยอะแต่ไม่แก่เดาไม่ค่อยถูก
ลองจะได้เดาถูก
75
75เหรอคะ85
นั่นไงโอ้โหตบมือรัวๆเลย
เอากี่กรัมลูก
85ดูหน้าคุณป้า85สิคะ
เอากี่กรัมคะ
เอามาอีก2 กรัมค่ะป้า
2 กรัมนะคะ
นี่อันนี้ของกินบ้านๆมะนาวขายยังไงคะป้า
มะนาวลูกละ8
มะนาว
บาทนะคะ
อ๋อมะนาวลูกละ 8 บาท
ลดหรือเปล่าต้องถามไปเล็กหน่อยเขาเป็นคนเขียน
โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ขึ้นขึ้นลงลงกำลัง
อันนี้ผักกรูดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อร่อยมาก
อันนี้คือใบผักกรูดนะคะ
อร่อย
ผักกรูดใครกินเป็นมั่ง อันนี้มีมะรุมนะคะสวนหลวงพ่อ
สมัย
วัดสวนแก้วนะคะหลวงพ่อพระพยอม
ที่ป้าทำงานอยู่นะเคยไปทานที่โรงแรมใหญ่ๆจานละพัน
อ๋อค่ะ
จานละพันลูก
ใช่ผักกูดนี่แพงนะคะร้านอาหารนี่แพงมากเลยนะคะ
ค่ะแพงลูก ใช่เพราะว่าสำหรับ ล่างๆจะไม่มีขายเพราะอะไรรู้ไหมฮะโรงแรมใหญ่ๆไปจองไว้หมดเลย
หนูเคยไปกินที่อยู่ที่
อ่า
สังขบุรี
อ่า
สังขบุรีนะคะร้านอาหารแถวนั้นมีผักนี่ขายเยอะ
อ่าใช่ลูกใช่ใช่
แต่ก็จานหนึ่งไม่ถูกนะคะ
อ่า
ก็
ตัวป้าจาน
หลัก 200-300ขึ้นเหมือนกันค่ะขนาดธรรมดานะ
อ่าใช่ใช่ ธรรมดา200-300แต่ไอ้ใหญ่จานเปรย์ใหญ่น่ะเป็นพัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่เถียงเลยเพราะว่า
ค่ะที่เราทาน ค่ะ
หนูก็ทานเหมือนกันผักอันนี้
ค่ะ สี่แล้วลูกมึงสี่แล้วอะไรอีกคะ
เอานี่ค่ะเอาทั้ง3
อันนี้ด้วยคะ
กรัมเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะถ้าจะให้อร่อยลวกก่อนแล้วก็ผัดเต้าเจี้ยวอย่างนี้เลยลูก
เหรอคะ
อ่า ลวกให้มันกลิ่นอะไรมันออกให้มันนุ่มก่อน
อ๋อ ลวกก่อนแล้วผัด
ค่ะผัดค่ะ
จริงๆอะหมวยว่าชอบเอาไปแบบว่าผัดน้ำมันหอยนะคะผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะ
ผัดน้ำหอยได้ ค่ะ
ผักขมเนี่ย
นั่นแต่ลวกก่อนลูกลวกก่อนมันจะดีกว่าเยอะ
ค่ะ สูตรต้องเชื่อคุณยายค่ะทุกคน
ค่ะค่ะ
คุณป้าอายุเยอะขนาดนี้แสดงว่าต้องมีเคล็ดลับดีๆนะคะ
ค่ะใช่ จับฉ่ายก็เยี่ยม
เยี่ยมนี่
ค่ะใส่กระดูกหมูนะคะ
เอาใช่ใช่จับฉ่ายมันเปื่อยไวด้วยเนาะป้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ลูกใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันเปื่อยไว
ค่ะ
แล้วนี่มีหัวปลีนะคะ
ค่ะ
หัวปลี ปลอดสารพิษทุกอย่างนะคะที่วัดหลวงพ่อแล้วก็มีมะละกอมีผัก
สี่ห้าหก สี่ห้าหกเจ็ดนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเอาตังค์ให้คุณ
ผักกูดแล้วลูกเอาเปล่าคะผักกูดไม่เอาเหรอคะ
ป้า ผักกูดไม่มีใครกินเป็นเพื่อนเลย
นะคะทานคนเดียวก็ได้เอาใบเดียวก็ได้เอา
อันเท่าไหร่คะ
อันเดียว10 บาทค่ะ
เอางั้นเอามันครบ100อะป้า
เหรออ๋อเอาสามอันเลยลูก
ค่ะ
ค่ะ
เอามันครบ 100ไปเอาดีกว่าไปผัดน้ำมันอร่อย
หกเจ็ดแปดสิบเก้าสิบร้อย อ่าใช่ น้อยๆผัดไข่แกงส้มแกงจืดยำราดกะทิ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวค่ะหมวยชอบ
นะ
ตังให้คุณยายก่อน นะคะตังให้คุณยายก่อน
ร้อยก็ลงตู้ถ้าลงป้าไม่ค่อยจะเก็บ
อ๋อเอาไว้ลงตู้เลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเนาะ
ยายไม่ ยายไม่ไงกล่องเขาเล็กๆนี่ค่ะกล่องผักกันเล็กลูกถ้าตู้ใหญ่เงินบริจาค
อ๋อค่ะเนี่ย มาซื้อผักที่นี่ก็เหมือนได้ทำบุญด้วยนะคะ
ค่ะใช่
เอ้า
ไปเก็บตังค์ท่านเดี๋ยวเผลอเข้ากระเป๋าตัวเอง ใช่ไหมลูกเอาจริงๆนะมันเคยทำงานเรื่องเงิน
<laughs> เดี๋ยวบาปไม่รู้ตัวใช่ไหมคะป้า
ใช่แต่จะรู้ถ้าหากเช็คเหมือนทำงานแต่ก่อนนะกับ
ค่ะ
ทางกรม นั่นนะคะ
เดี๋ยวนะคะกระเป๋าคือ
สภาสังคมสงเคราะห์
กระเป๋าหนูก็รก
ก็ มีของ
อุปกรณ์ถ่ายทำหนูเยอะมันเลยรก
มูลนิธินู่นมูลนิธินี่ใช่ไหมฮะพอทำเสร็จเอ๊ะเงินขายไป10 บาท ถ้าเราเป็นคนซื่อใช่ไหมเราก็เอาเงินเราออกก็ได้
ค่ะ
แต่เราจะเอาใช่ค่ะ
ดีมากค่ะคุณยาย
เราเอาให้เสร็จไปความรู้เรามันแค่ไหนที่มันอย่างนี้สิบไปไหน
<laughs>
ถ้าไม่ทำตั้งแต่บ่ายโมงไปถึงตี 5มันไม่จบ
ค่ะ เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากค่ะ
ป้าก็อธิษฐานจิตเอ๊ะมันไปไหนไม่อยากจะโก
นี่หมวยก็ซื้อผักแล้วหมวยก็อธิษฐานจิต
งเวลาโกงความรู้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
เชื่อไหมคะ อยู่ๆพอ
บาปบาปบาปค่ะ
นั่งดีๆก็เดินคงได้หนังสือพิมพ์
เดี๋ยวหมวยเอาไปหยอดตู้นะคะ
ไทยรัฐจำได้อย่างเงี้ย คือเงินแบงค์10ปลิวออกมานั่นแหละได้คือดีใจ
หนึ่ง ขอบคุณคุณ
ค่ะ
ป้ามากนะคะโอ้อายุ 85ท่านผู้ชมคะอายุ85นะคะดูหน้าคุณป้าสิมีเคล็ดลับยังไงหน้าเด้งอะคะ
ค่ะขอร่ำรวย ก็ทานพวกนี้ด้วย
บอกหมวยหน่อยหมวยไม่อยากแก่อยากหน้าอย่างนี้เหมือนคุณยาย
ค่ะ แล้วก็ ก็เรียกว่าเล่นโยคะมั้งลูก
โอ้เล่นโยคะ
อ่ะ โยคะแล้วก็มีวิธีการนวดหน้าอะไรนะนวดตัวเองอะนะคะเขาก็จะนวดพลัง
เอานวดตัวเองได้ด้วย
อย่างนี้ค่ะนวดพลังค่ะก็อย่างนี้เก้าเก้าเก้าอย่างนี้ค่ะ
ใช้พลัง นี่แต่หน้าเด้งจริงๆนะคะหนูไม่ได้แกล้งชมนะหน้าเด้งมาก
ค่ะ แล้วก็ฮะ ค่ะใช่ อย่างนี้ค่ะเก้า
นี่
ตลอด
ดูคุณยาย
แล้วก็นวดได้นวดด้วยพลัง
ค่ะ
แต่ไอ้นวดให้ก็ตบหน้ามันสวยนะลูกอย่าไปทำ
ค่ะ
คือไปเรียนกับท่านอาจารย์ณรงค์ที่อยู่ที่หมู่บ้านปีชาซอย14นะฮะ
ค่ะ
ท่านจะสอนฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำพุทธเต๋าหมวกดำ
เต่าหมวกดำ
ท่านบอกไปนอนให้เขาตบหน้านะมันซวยมันไม่เฮงนะท่านพูดเรื่องจริงนะคะไปเขาตบโน่นเขาตบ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 ใช่ไหมเขาตบโอ้โห
เหรอคะ
คนดีๆให้เขาตบหน้ามันไม่ใช่นะท่านบอกมันไม่ใช่
โอ้เสียงงูเฮงเหรอคะ
ค่ะมันเสี
อันนี้ความรู้ใหม่ของหมวยด้วยนะคะ
ยโงเฮงค่ะ
ความรู้ใหม่ของหมวยด้วย
อย่าไปให้เขาตบหน้าลูกนวดพลังนี่แหละค่ะ
อ๋อเหรอคะโอ้ความรู้ใหม่ๆขอบพระคุณคุณยายที่แนะนำนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะมันไม่มี
โอเคค่ะเดี๋ยวหมวยมาบ่อยๆแหละเดี๋ยวหมวยมาถ่ายทำหลวงพ่อบ่อยๆแต่เดี๋ยวเนี่ย
เยอะค่ะ <laughs> ใช่ ช่องไหนคะเนี่ย
ของหมวยเจ๊หมวยพาเที่ยวแล้วก็
อือฮึ
มีช่องของอาจารย์ฉัตรอีกทีวีคืนนี้มีเรื่องเล่า ธรรมะกับพระพยอม
อ๋อ
ช่องทีวี69ค่ะ
นะคะอ๋อดีจังเลยน้องหมวยก็สวยนะคะก็น่าสวย
ค่ะ น้องหมวยเขาสวย
ทำไมเหมือนพี่น้องกันหรือเปล่าใครก็น่า
<laughs> พี่น้องค่ะนั่นน้องค่ะ
น้องเหรอฮะจริงๆเหรอฮะน้องจริง
<laughs> ค่ะ น้องค่ะน้องชาย <laughs> ไม่แท้ค่ะ
ๆน้องแท้ๆเหรอฮะเพราะหน้าคล้ายๆกันนึกว่าเป็นพี่น้องกันฮะ
จริงเหรอ
ไม่หรอ
ก็หน้ามันหน้าคล้ายกันเหรอ หน้า
ถึงได้ถามว่าพี่น้องกันหรือเปล่า
ดี โอ้ขอบพระคุณค่ะหน้าคล้ายกันแหละถึงได้ไม่ทำงานช่วยกันได้
ค่ะ อ๋อเนาะใช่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 
location ต้อง
เกิดวันที่เท่าไหร่
หมวยเกิดวันที่1 กุมภาค่ะพรุ่งนี้ก็วันเกิดหมวยละ
โอ้โหที่นั่นแหละค่ะ
วันที่1 เดือน 9
ฮะ
ที่ 1 เดือน 9เดือนกันยา
1 เดือน 9โอ้1กับ9วันที่1กับเดือน9ใช่ไหมฮะ
1 กันยา
ไม่ใช่1 กับ 1
1 กันยา
1 กันยา9 กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา9 10 11 2ถูกแล้วลูก9
ไม่เขาเกิดวันที่1
วันที่1กับ
หนูก็เกิดวันที่1เหมือนกัน
มีหน้า
เกิดวันที่ 1 กันยา
อ๋อกันยาก็เดือน9ก็ดีเห็นลูกเดือน
ใช่ครับ
หมวยเกิดวันที่1 กุมภาก็คือพรุ่งนี้วันเกิดหมวยละ
9 ค่ะ ที่นั้นหนึ่งเยี่ยมเยี่ยมลูกขอให้โชคดีกันทั้งคู่นะคะ
<laughs> สาธุค่ะสาธุค่ะ
กระต่ายทองนะลูกรวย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 ค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวหมวยทำบุญก่อนค่ะคุณป้า
ค่ะ
เดี๋ยวหมวยมาหยอดตังค์นะคะ ค่ะโมทนาสาธุค่ะ ก็เป็นอันว่าโอ้แล้วลูกอันนี้อะคะขายยังไงเอ่ยอยากได้จัง
อันไหนคะ
ลูกมะอึกเนี่ยอยากได้จังเลยค่ะ
มะอึกถ้าขายได้ นั่นถามป้าเล็กลูก
ป้าเล็กคะ มะอึกขายไงคะป้า
มะอึก
ชอบค่ะเอาไปตำส้มตำ
โลนึง30 บาทจ้า
โอ้เอาโลนึงเลยค่ะ ค่ะ ของโปรดของโปรดอันนี้นะคะของโปรดหมวยคือใส่ส้มตำได้แล้วก็
ใช่
เอาตำน้ำพริกได้
น้ำพริก ได้ค่ะอันไหนซื้อกับก็ได้ลูก
นี่ เอาโลนึงเลยค่ะ
ไม่น่าจะถึง
ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรค่ะป้าเอาเท่าที่มีค่ะ
เอาที่กระถางนี้เนาะ
ค่ะ
ตรงนั้นจะดูว่าเขาเก็บมาหรือเปล่า เพราะเขาเก็บทุกวัน ค่ะ4 ขีด 12 บาท
อ๋อ12 บาทเอาเดี๋ยวหนูใส่ตู้20เลยแล้วกันนะคะประทานโทษนะคะคุณป้าอันนี้ไข่อะไรเอ่ยหนูตาดีมากเลย
จ้า ไข่ห่าน ไข่ห่านไข่ห่าน
ไข่ห่านเหรอคะนี่
จ้า
นี่หมวยตาดีมากเลยนะหมวยเหลือบไปเห็นนี่นะคะ
ไข่ห่านมีทุกวันละค่ะ
นี่คุณ
เก็บได้วันละ 4-5 ฟองทุกวันค่ะ
ค่ะ สาธุเดี๋ยวหมวยใส่ตู้เลยนะคะ
แต่
แน่ได้ผักไปกินแล้วค่ะแล้วก็ นะ ได้ผักไปกินแล้วก็ จะพาชม ว่ามีแต่ผักบ้านๆอยู่ เต็มไปหมดเลยนะคะอันนี้ก็คือแบบ
อร่อยออก
มะละกอนะคะ
กูดค่ะ
คุณยายอายุ 85 นะคะ
ผัดน้ำมันหอยผัดไข่แกงส้มแกงจืดยำราดกะทิ
นี่
เอาไหมคะ
อันนี้ก็คือรอบเช้ารอบเย็นเขาจะเก็บผักกันนะคะที่นี่
ผัดน้ำมันหอยผัดไข่แกงส้มแกงจืดยำ
มะม่วงของหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อพระพยอมนะคะแต่วันนี้หลวงพ่อขึ้นแล้วนะคะ มะม่วงยายกล่ำ โอ้น่าทานมากเลย เยอะมากเลย นี่นะคะไม่ใช่โลแล้วถูกๆนะคะท่านผู้ชม กิโลละ150นะคะ แต่มะม่วงอันนี้คือแบบหลวงพ่อบอกว่ามันอร่อยมาก
อร่อยมาก
มันอร่อยมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยายกำ
หลวงพ่อบอกว่าหวานมาก
ของดีของเมืองนนท์
ของดีของเมืองนนท์นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะหมวยก็จะ ถ่ายเพื่อนๆดูก่อน ของดีเยอะนะคะ วัดหลวงพ่อนะคะวัดสวนแก้วนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ